เอางี้ต่อมาถ้าพูดความจริงทุกอย่างได้หมดเงินทองของมีค่าแต่ถ้าพูดไม่จริงไม่ให้อะไรเลยนะ
โอ๊ยพี่โอ้พี่เนี่ยชอบเอาเงินน่ะมาฟาดหัวฉันนะฉันไม่ได้เป็นคนแบบนั้นน่ะ
ฟังเขาจริงไหม ฟังเขาจริงหรือเปล่า
มั้ง
อ้าว
มึงตอบไม่จริงกูตบล้างน้ำเลย
เฮ้ย
ทำไม
โอ้
ปากดีจังเลยเก่งจริงๆเลย
โอ้ของหลวงพ่อ
มึงโอ้โห มึงนี่นะปากคอจิกขนาดนี้เฮ้ยใจเย็นก่อนกูเคลียร์น้องก่อน
แน่จริงตบกูไหม
เฮ้ยไม่เอา ใช้ปากคอร้อนละ
ปากเป็นไรหรอ
นี่เอางี้
เก่ง
ทารา ขอโทษแทนน้องด้วยอย่าไปถือสามันนะมันเด็กมันไม่รู้เรื่องอะไรอ่ะ
ไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไร
เอางี้ไปเก็บเสื้อผ้าไปรอหน้าบ้านเดี๋ยวเข้าเมืองเลย
ได้เลยเพื่อนถ้างั้นไปรอหน้าบ้านนะ
เอาไปรอหน้าบ้าน ยังเดี๋ยวฟาดด้วยถาด นี่ รักกันชอบกันไม่ว่าให้ทารามียศถาบรรดาศักดิ์ก่อนให้กลับมา